สวัสดีครับ สาระดีๆ สไตล์ครูธี Have a nice day มีความสุขกันทุกๆคนนะครับ มารับฟังเรื่องสั้นสาระดีๆ ให้ข้อคิดกันครับ ในหัวข้อของไม่ถูกและไม่ผิด จากหนังสือไม่จำเป็นต้องได้รับความรักจากทุกคน รับฟังกันเลยนะครับ ไม่ถูกและไม่ผิด มีเรื่องเล่าแสนสนุกเกี่ยวกับเสนาบดี ซึ่งวันหนึ่งที่บ้านของเสนาบดี มีคนรับใช้สองคนทะเลาะกัน ทั้งคู่ไปหาเสนาบดีและเล่าเรื่องราวของตน เมื่อเสนาบดีได้ฟังเรื่องของคนรับใช้คนแรก ก็พูดขึ้นว่า เจ้าถูกต้อง คนรับใช้อีกคนจึงรีบเล่าเรื่องราวของตัวเองบ้าง คราวนี้เสนาบดีก็พูดขึ้นอีกว่า เจ้าเองก็ถูกต้อง ภรรยาของเสนาบดีที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นเช่นกัน ก็เอ่ยถามขึ้นว่า คนนี้ก็ถูกต้อง คนนั้นก็ถูกต้อง แล้วคนไหนล่ะที่ถูกต้องจริงๆ เสนาบดีจึงตอบว่าคำพูดของเธอก็มีเหตุผลเช่นกัน อีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องของงัวสีดำกับสีน้ำตาล เรื่องมีอยู่ว่า เสนาบดีไปที่ทุ่งนา แล้วเห็นงัวสีดำกับสีน้ำตาล จึงถามชาวนาว่างัวตัวไหนที่แข็งแรงกว่ากัน ชาวนาจึงมากระซิบที่ข้างหูว่างัวตัวสีดำ เสนาบดีจึงถามว่าทำไมจึงต้องมากระซิบที่ข้างหู ชาวนาจึงบอกว่าแม้จะเป็นงัว แต่ถ้าได้ยินว่าตัวอื่นดีกว่า ตัวเองก็คงรู้สึกไม่ชอบแน่ๆ ข้อคิดที่ได้รับจากเรื่องเล่าทั้งสองเรื่องของเสนาบดีก็คือ เราจำเป็นต้องเคารพทุกๆคนอย่างเหมาะสม น่าแปลกที่พวกเราไม่สามารถใช้ชีวิตตามครรลองที่ถูกต้อง เหมือนที่เคยได้รับการอบรมในวิชาศีลธรรมและจริยธรรมได้ การเห็นอกเห็นใจอีกฝ่ายอย่างแท้จริง ไม่ประเมินเขาอย่างดูแคลน ฟังดูง่าย แต่ในทางปฏิบัติมันยากมาก การที่เราวิพากษ์วิจารณ์คนอื่น ส่วนหนึ่งก็เพราะแอบคิดว่า ฉันถูก เธอนั่นแหละที่ผิด คนที่ถูกวิจารณ์จึงมักเป็นทุกข์ กังวลใจเสมอว่า ฉันทำผิดอะไร ยิ่งมีการประเมินคุณค่าของอีกฝ่ายแฝงอยู่แบบนี้ ก็ยิ่งทนต่อคำวิจารณ์ยากขึ้นอีก เพราะว่าท้ายที่สุดใครล่ะจะเป็นคนตัดสินว่าฉันถูก เธอผิด ไม่มีใครสามารถตัดสินความคิดของตัวเองว่าถูกต้องอย่างไร้เงื่อนไขได้ทั้งหมด ต่อให้ระดับการศึกษาสูงแค่ไหน มีชีวิตอยู่มายาวนานเพียงใด ผ่านประสบการณ์มามากมายเท่าไหร่ ก็เป็นไปไม่ได้ที่เราจะถูกต้องทุกเรื่อง ยิ่งเป็นคนที่ขาดประสบการณ์ และอายุน้อย ยิ่งไม่ต้องพูดถึง เราต้องยอมรับเสมอว่าตัวเองอาจเป็นฝ่ายผิด อาจพูดแนะนำหรือตักเตือนอีกฝ่ายว่า ฉันคิดแบบนี้นะ ไม่เช่นนั้นการคิดว่าตัวเองถูกต้องเสมอ อาจกลายเป็นระเบิดเวลา นำเราไปสู่การวิจารณ์คนอื่นได้ ในฐานะของคนฟังคำวิจารณ์ก็เช่นกัน คำพูดของอีกฝ่ายที่กล่าวหาว่าเราผิดอาจไม่ถูกต้อง เราจึงไม่ควรคล้อยตามคำวิจารณ์ของคู่กรณีง่ายๆ เราจำเป็นต้องคิดว่า คนนั้นกำลังประเมินฉันแบบผิดๆ นั่นแสดงว่าเขาไม่ได้เคารพฉันเลย แต่ไม่ได้หมายความว่า สิ่งที่ฝ่ายตรงข้ามพูดไม่ถูกต้องเลย ทั้งหมดนี้เป็นการแสดงให้เห็นว่า เขาไม่เอาใจใส่ผู้ฟัง ไม่มีท่าทีเห็นอกเห็นใจ เหมือนเสนาบดีที่เล่าไว้ตอนแรกเลย ให้คิดแค่ว่าใช่ ฉันอาจจะผิดก็ได้ แต่ไม่เห็นจำเป็นต้องพูดถึงขนาดนั้นเลย คงเป็นคนที่ไม่รู้จักเคารพผู้อื่นสินะ ก็พอ ถ้าอีกฝ่ายไม่ถูกต้อง ไม่เห็นใจกัน แล้วเราจะไหวหวั่นกับคำวิจารณ์นั้นไปทำไม ชีวิตของเราไม่มีคำตอบที่ถูกต้องเสมอ เหมือนผลรวม1 บวก 1 เท่ากับ 2 ต่อให้มีผู้เชี่ยวชาญแนะนำว่าการใช้ชีวิตแบบนี้ดีที่สุด มันก็อาจไม่มีทางเหมาะกับทุกคน เพราะชีวิตไม่ได้มีรูปแบบตายตัว ในคำถามที่ว่าเราควรใช้ชีวิตอย่างไรถึงจะถูกต้องที่สุด คำตอบของแต่ละคนน่าจะแตกต่างกันออกไป หนังสือเบสต์เซลเลอร์ที่ขายดีที่สุด ที่พูดถึงเรื่องความสำเร็จ งานสัมมนาที่จัดโดยคนที่มีชื่อเสียง ก็เป็นเพียงการเสนอแนะจากทัศนคติของพวกเขาเท่านั้น ไม่ใช่เคล็ดลับที่ทุกคนจะสามารถนำมาใช้ได้เหมือนเหมือนกันทั้งหมด กฎการลงมติเสียงข้างมากก็เช่นเดียวกัน มันคือการยอมรับความคิดเห็นของคนส่วนใหญ่ แต่ไม่ได้หมายความว่าจำนวนเสียงส่วนใหญ่นั้นถูกต้อง ต่อให้เป็นความคิดที่ฉันคิดเพียงคนเดียว ก็อาจเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ได้ สมัยเรียน ไอน์สไตน์เคยถูกคุณครูและเพื่อนร่วมชั้นวิจารณ์ รวมทั้งไม่ยอมรับให้เข้าร่วมกลุ่ม ท้ายที่สุด ไอน์สไตน์กลับสร้างผลงานก้องโลก ความสัมพันธ์ระหว่างผู้คนไม่ใช่วิทยาศาสตร์ ดังนั้นคนที่บอกว่าถ้าลองทำแบบนี้จะต้องประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน เขาก็แค่เชื่อมั่นในผลแห่งความพยายาม และภาวนาให้ผลลัพธ์นั้นเกิดขึ้นจริง ไม่มีเทพเจ้าองค์ใดกำหนดรูปแบบชีวิตขึ้นมาตายตัวว่า คนนี้ถูกต้องที่สุด จงใช้ชีวิตแบบเขาเสีย จึงไม่มีใครตัดสินได้ว่า ฉันหรือเธอถูกต้องที่สุด เหมือนการวัดด้วยไม้บรรทัดได้เลย ความเชื่อที่ว่าตัวเองถูกต้อง ไม่สามารถนำมาบังคับใช้กับคนอื่นได้ ลึกๆแล้ว เสนาบดีอาจตัดสินใจได้ว่า ในบรรดาคนรับใช้ทั้งสองคนนั้น ใครมีเหตุผลมากกว่ากัน เพียงเสนาบดีแค่ไม่แสดงออก จงหยุดตัดสินว่าตัวเองเป็นฝ่ายถูก และคนที่เห็นใจผู้อื่น ก็ไม่ใช่คนที่คิดว่าตัวเองผิดเสมอไป ดังนั้นไม่ว่าใครจะพูดอะไรก็ตาม แต่ถ้าเราเชื่อมั่นเสมอว่าเราไม่ผิด ชีวิตก็คงเหนื่อยน้อยกว่านี้ ไม่จำเป็นต้องใส่ใจสิ่งที่ไม่สำคัญ เมินเฉยไปเลยว่า เอาเถอะ อย่าคิดว่าตัวเองถูกนักก็ตามใจ มันสำคัญขนาดนั้น ความถูกต้องเป็นมาตรฐานที่กำหนดขึ้นจากตัวเราไม่ใช่คนอื่น ขอย้ำกันอีกครั้งนะครับ ชีวิตของเราไม่มีคำตอบที่ถูกต้อง เหมือนผลรวม1 บวก 1 เท่ากับ 2 ต่อให้มีผู้เชี่ยวชาญที่แนะนำว่าการใช้ชีวิตแบบนี้ดีที่สุด มันก็อาจไม่มีทางเหมาะกับทุกๆคนได้ เพราะว่าชีวิตไม่ได้มีรูปแบบตายตัว ไม่มีเทพเจ้าองค์ใดกำหนดรูปแบบชีวิตขึ้นมาตายตัวว่า คนนี้ถูกต้องที่สุด จงใช้ชีวิตแบบเขาเสีย จึงไม่มีใครสามารถตัดสินได้ว่า ฉันหรือเธอถูกต้องที่สุด เหมือนการวัดด้วยไม้บรรทัดได้เลย วิธีรับมือกับอารมณ์ที่ดีที่สุดก็คือ การไม่ยุ่งเกี่ยวกับอารมณ์ฝ่ายตรงข้าม ถ้าเราถูกใครวิจารณ์ ก็ไม่จำเป็นต้องรับความเกลี้ยกล่อมและความหงุดหงิดนั้นเอาไว้ ถ้ามีคนที่วิจารณ์และพูดลับหลังเราอย่างไม่มีมูล ก็แค่คิดว่าเขาเป็นคนแบบนั้นตั้งแต่แรกแล้ว ถ้าเราคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะเรา เราเองก็จะตกอยู่ในนรกซะเอง มันเราถูกกระทบด้วยอารมณ์ของผู้อื่นได้โดยง่าย โดยที่เราไม่สามารถควบคุมความคิด คำพูด หรือการกระทำของคนอื่นได้ แต่เราสามารถจัดการกับความรู้สึก และรับมือกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นได้นั่นเอง ขอขอบคุณหนังสือ ไม่จำเป็นต้องได้รับความรักจากทุกคน ที่ให้ข้อคิดเกี่ยวกับเรื่องของ ไม่ถูกไม่ผิด มาเป็นสาระดีๆให้ข้อคิดกันนะครับ อย่าลืมว่าเราไม่สามารถควบคุมความคิดคำพูด หรือการกระทำของคนอื่นได้ แต่เราสามารถจัดการกับความรู้สึกและรับมือกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นได้ สุดท้ายขอขอบคุณผู้ฟังที่ได้ติดตามสาระดีๆสไตล์ครูธีมาโดยตลอดนะครับ ก็หวังว่านำข้อคิดดีๆนี้ไปปรับใช้ในชีวิตของเรานะครับ และขอให้ทุกท่านมีความสุขในชีวิตทุกๆวันเลยนะครับ ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ